วันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2024 คลื่นพลังงานสุดท้ายของรหัสแสง 888 วันที่ 8 17 และ 26 สิงหาคม ในปี 2024 เพื่อนๆที่รัก ปี 2024 เป็นปีแห่งพลังงานพิเศษ และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ทำให้ผิดหวัง ดวงอาทิตย์ของเรากำลังเคลื่อนผ่านวัฏจักรสุริยะที่เข้มข้น ทำให้เกิดกิจกรรมในระดับใหม่ และส่งคลื่นลมสุริยะที่กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงภายในของมนุษย์เรา จากมุมมองการสั่นพ้องของพลังงาน ปีนี้มีการสั่นสะเทือนของเลข 8 2 บวก 0 บวก 2 บวก 4 เท่ากับ 8 เลข 8 สารสายใยแห่งความลึกลับ ผ่านความเข้าใจของมนุษย์ เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุล ความกลมกลืน และการแสวงหาการก้าวข้ามขีดจำกัด ความคิดสร้างสรรค์ และการแสดงออกจะถูกขยายในช่วงเวลานี้ ทำให้เราสามารถสร้างสรรค์ความฝัน และความปรารถนาของเราได้ สัญชาตญาณและการเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของเราจะแข็งแกร่งขึ้น ช่วยให้เรานำทางชีวิตด้วยความชัดเจนมากขึ้น นี่คือช่วงเวลา ที่จะมุ่งเน้นไปที่การสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับเป้าหมายของเรา การปลูกฝังวินัยในตนเอง และการเชื่อมั่นในกระแสธรรมชาติของชีวิตอย่างมั่นใจ ในปีนี้เรากำลังเคลื่อนที่ไปสู่ความถี่ที่สูงขึ้น เมื่อเทียบกับช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ดังนั้น โลกและร่างกายของเรา จึงต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับระดับการสั่นสะเทือนใหม่นี้ และภายในปีนี้เดือนสิงหาคมเดือนที่ 8 เป็นช่วงเวลาที่มีรหัสแสงที่ทรงพลัง และเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุด ด้วยเหตุนี้พอท่านไลออนเกต 888 ของปีนี้ จึงลึกซึ้งอย่างยิ่งสำหรับพวกเราหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ไวต่อพลังงาน จุดสูงสุดของการสั่นพ้องของพลังงานนี้คือวันที่ 8 สิงหาคม อย่างไรก็ตาม ยังมีอีก2วันที่สำคัญที่สั่นสะเทือนด้วยรหัสแสงที่ทรงพลังเหล่านี้ วันหนึ่งคือวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม และอีกวันหนึ่งคือวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม ก็คือวันนี้ สิ่งเหล่านี้ เรียกว่าพอท่านพิเศษ เศษส่วนของเกตเวย์ 888 ดังนั้นเดือนนี้เรามีพอท่าน 888 3 พอท่านอย่างแท้จริง พอท่าน 888 ทั้ง 3 นี้สร้างรูปทรงแมทริกซ์ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่รองรับรากฐานพลังงานที่แข็งแกร่งสำหรับ ระดับเสียงที่สูงขึ้นของปีนี้ การกำหนดค่าพลังงานแบบเดียวกันนี้จะเกิดขึ้นในอีก ปี 2033 ตอนนี้หากคุณบวกแต่ละคอลัมน์และแถว3คูณ8คุณจะได้24คูณ6เท่ากับ144ซึ่งเป็นเลขฟีโบนัชชีหลักที่แสดงถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ความสามัคคี ความสมบูรณ์แบบ และการเชื่อมต่อกับอาณาจักรแห่งสวรรค์ ในช่วงระยะสุดท้ายของพอท่าน 888 ที่ยาวนานตลอดทั้งเดือนนี้ และได้รับความช่วยเหลือจากพายุแม่เหล็กโลกจากดวงอาทิตย์ที่กำลังดำเนินอยู่ ร่างกายของเราอาจรู้สึกเหนื่อยล้าและอ่อนเพลีย อาการปวดหัวอ่อนเพลียคันตาตาพร่ามัวหูอื้อตลอดเวลากล้ามเนื้อตึง และปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ และระบบย่อยอาหารอาจเกิดขึ้นได้ เนื่องจากระบบประสาทของเรายังคงรวมและปรับเทียบกับรหัสแสงเหล่านี้ โปรดพักผ่อนให้มากที่สุดเท่าที่ต้องการ และดื่มน้ำให้เพียงพอ ความรู้สึกไม่แน่นอนโดยรวมอาจเกิดขึ้นได้เช่นกัน เมื่อเราเปลี่ยนไปใช้ความถี่สูงขึ้นใหม่ โลกภายในและภายนอกใหม่ กำลังก่อตัวขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเรา เรากำลังก้าวเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของปี ที่มีพลังงานที่แตกต่างกัน หลังจากพอท่าน 888 ซึ่งความไวต่อพลังงานของเราจะสูงขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงเดือนแรกๆโลกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงเช่นกัน โดยเพิ่มความถี่ขึ้นทุกวันในอัตราที่เร็วขึ้นมาก ในขณะนี้ หลังจากผ่านเหตุการณ์สำคัญในเดือนสิงหาคมนี้ไปแล้วสิ่งนี้อาจสร้างความไม่มั่นคงในสนามพลังงานของเราเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะต้อง grounding พลังงานของเราบ่อยขึ้น เมื่อเราก้าวเข้าสู่ช่วงปลายปี ฤดูกาลสุริยุปราคาพร้อมด้วยทางเดินพลังงานอันทรงพลัง2 สัปดาห์ จะมาถึงในช่วงกลางเดือนกันยายน และจะนำโอกาสในการรักษาการเติบโต และวิวัฒนาการมาให้มากขึ้น พลังงานเหล่านี้จะคอยผลักดันให้เราไตร่ตรองถึงอดีตของเรา เพื่อที่เราจะได้เกิดใหม่ในอนาคต คุณสามารถจินตนาการถึงเดือนสิงหาคม 2024 ทั้งหมดนี้ว่าเป็นกุญแจหลักของจักรวาลที่ไขประตูสู่โอกาสใหม่ๆ การแสดงออกและการตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณ เหมือนช่างทำกุญแจ จักรวาลได้ปรับแต่งจัดตำแหน่งโลกภายในและภายนอกของเราอย่างละเอียด ทำให้เราสามารถเข้าถึงห้องแห่งศักยภาพที่ซ่อนอยู่ได้ ในขณะที่เรารวมพลังของพอท่านอันทรงพลังนี้เข้าด้วยกัน ขอให้เราปลดล็อกความปรารถนาที่ลึกที่สุดในจิตวิญญาณของเรา แสดงความฝันของเรา และก้าวเข้าสู่อาณาเขตที่ไร้ขีดจำกัดของศักยภาพอันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของเรา กุญแจจักรวาล อาจถูกถอนออกไป เมื่อเราก้าวเข้าสู่เดือนถัดไป แต่มรดกของมันยังคงอยู่ ส่องสว่างเส้นทางของเราและนำทางเราไปสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยคำสัญญาและความเป็นไปได้ ขอให้มีสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมและคลื่นพลังงาน 888 สุดท้ายที่ให้ความกระจ่าง ด้วยรักและเราคือหนึ่งเดียว เดียโก อีเบอร์แมน จิต Oneness แปลและเรียบเรียง